หลายคนเจอปัญหานี้ครับ ใครที่เคยใช้รถตระกูล Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามคลิก Scoopy แล้วก็พวกคลิกไออะไรพวกเนี้ยตระกูล Honda เนี่ยจะต้องเจอปัญหาแบบนี้มาฟังเสียงกันดูนะนี่เสียงปัญหานี้ อย่างนี้ ได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมลองมาใกล้ๆดู เนี่ยปัญหาอย่างนี้ อะไรเนี่ยถ่ายตัวรถพอนี่นะ เนี่ยในขณะที่ว่า รถของคุณเนี่ยผมว่าหลายคนเจอปัญหานี้เลย ไปที่ร้านร้านบอกให้เปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนไปแล้วใช้ไปสักพักหนึ่งเป็นอีก แล้วก็เขาจะบอกว่าให้เป็นรีเลย์สตาร์ทก็เปลี่ยนแล้วก็ไม่หายใช้ไปสักพักก็เป็นอีก เหมือนคันนี้เนี่ยลูกค้าเปลี่ยนมาค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยไดสตาร์ทเปลี่ยนใหม่ นะครับแล้วก็มีพวกฝาครอบพวกเฟืองสตาร์ทอะไรพวกเนี้ยนี่เห็นไหม เนี่ยพวกเฟืองสตาร์ทพวกเนี้ย นี่นะพวกเนี้ย เปลี่ยนแล้ว ใช้ไปสักพักหนึ่งก็ไม่หายอาการเดิมก็กลับมาอีกอาการนี้ นี่อาการนี้ ไม่รู้จะทำยังไงไปที่ร้านช่างก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกไม่ยอมหายสักทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ให้ดูว่าหลังจากที่ผมทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วใครที่เจอปัญหาเนี่ยเอามานะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้ไม่ว่าจะเป็นรถคลิกไอหรือว่าคลิกเก่าสกูปปี้ที่มีระบบไดสตาร์ทเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าหลังจากทำเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาลุยกัน มาดูว่าหลังจากทำ เป็นยังไงบ้าง นะอันนี้ผมจัดการอัปเกรดให้เรียบร้อยนะ มาดูกันครับดูหน้าจอด้วย ประมาณนี้เลย เอ๊ะ อาการกุ๊กกุ๊กกักกักจะไม่มีละนี่นะผมสตาร์ทกี่ครั้งก็จะเป็นอย่างนี้เลย ซ้ำอีก ซ้ำไปเรื่อยๆจะไม่มีอาการกึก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 จะไม่มีให้มันจะไม่กลับมาอีกต่อไปมันจะหายไปจากชีวิตคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นสกูปปี้คลิกเก่าคลิกไอหรือผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะ ทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะเจอปัญหานี้แล้วก็ช่างหลายคนก็ยังไม่รู้วิธีแก้มันไม่ใช่แก้ครับมันเป็นการอัปเกรดระบบไฟหรือระบบสตาร์ทให้มันดีขึ้น นะครับนี่เห็นไหม จะไม่มีแล้วใครมีปัญหาอย่างเงี้ยเอาเข้ามาเลยนะครับผมคิดราคาประมาณ300 บาทถึง500 บาท rate ประมาณนี้แหละ300ถึง600 บาทไม่เกินนี้ ถ้าช่างบอกว่าแบตเตอรี่เสียต้องเปลี่ยนอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าเขาบอกว่ารีเลย์เสีย อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับจนกว่าคุณจะอัปเกรดระบบซะก่อนถ้าเขาบอกว่ารีเลย์เสียเหมือนคันนี้เนี่ย คันเนี้ยมันดูครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมมันดูเลย แบตเตอรี่ใหม่ รีเลย์ใหม่นะแล้วมาดูนี่เห็นไหมของที่เปลี่ยน ไดสตาร์ทใหม่เฟืองใหม่ตัวกดใหม่ยางใหม่ ไม่หายครับ ไม่หาย เนี่ยมาไม่หายแต่หลังจากอัปเกรดระบบไฟระบบสตาร์ทใหม่เนี่ยเห็นไหมอาการนั้นหายไปจากชีวิตคุณเลย คุณไปจอดที่ไหนคุณไม่ต้องพะวงว่ามันจะมีอาการแก๊ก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 แล้วคอยยก stand คู่ขึ้นมา ผู้หญิงหลายคนเจอปัญหานี้ ไม่ว่าจะรถคุณจะเก่าแค่ไหน 10 ปี 20 ปีก็ทำได้หมดครับ โดยเฉพาะตระกูล Honda หรือตระกูลพวก ตระกูลคลิกสกูปปี้จะเจอปัญหานี้เยอะ เนี่ยครับ จะไม่มีอาการแบบแก๊ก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 จะติดไม่ติดจะติดไม่ติดลุ้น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 จะติดไม่ติดแล้วก็ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรประมาณเนี้ยอาการนั้นจะไม่เกิดขึ้นละเนี่ย มันจะชึ่งเดียวติดชึ่งเดียวติดตลอดเลย โอเค ตามนี้ครับ FY แต่งช่างแฟลตยะลาใครมีปัญหาเอาเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน3 ชั่วโมงรู้เรื่อง โอเค